ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันเสาร์ ที่ 26 ของเดือนเมษายนซึ่งตรงกับแรม 14 ค่ำเดือน 5 ปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคล กับตัวของเราในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราทั้งนั้นแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จ เกิดขึ้นกับตัวของเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล ท่านใส่เสื้อผ้าไปเหนือไปใต้วันนี้ให้มีสีน้ำตาลติดไปบ้างจะมีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ทำงานอะไรให้ท่านระวัง ระวังเนื้อระวังตัวถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาจะมีคนนั้นคอยมาแอบดูหรือว่ามีคนมาคอยจับผิดเราวันนี้ท่านระวังไว้อาจจะมีการที่เรียกว่าแอบดูเราให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการทำงานในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ท่านจะมีรายรับอยู่ในช่วงของตอนเช้าๆแต่พอถึงตอนเย็นๆนั้นอาจจะมีรายจ่ายอีกมากในช่วงนี้ท่านระวังไว้ท่านอยากจะได้โน่นได้นี่อาจจะต้องจ่ายเงินในช่วงของวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรรายรับท่านก็มี รายจ่ายท่านก็มีเปรียบเสมือนเป็นเงาตามตัว อาจจะทำให้ท่านนั้นไม่ต้องปวดหัวก็ได้ในเรื่องของการเงินในวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ถ้าหากว่าท่าน มีแควนที่อายุน้อยกว่าเราให้ท่านระวังวันนี้เขาจะจู้จี้หงุดหงิดบ่นโน่นบ่นนี่ทำให้เรานั้นต้องคิดมากเพราะฉะนั้นในท่านระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์หรือใช้ปากใช้เสียงในวันนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งให้ท่านควบคุมอารมณ์ให้ท่านควบคุมอารมณ์ทำใจเย็นๆไว้จะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์เกี่ยวกับในเรื่องของการงานท่านจะเหนื่อยหน่อยหรือท่านอาจจะทำงานที่เรียกว่าเสร็จแล้วต้องมาทำอีกงานจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการงานถือว่างานจะมีเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดทั้งวัน จะทำให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายก็ถือว่าเงินทองนั้นจะเป็นของที่เรียกว่าไม่จำเป็นสำหรับท่านในวันนี้ท่านจะหยิบจับก็มีพร้อมอยู่เสมอในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจพูดจาดีให้คำปรึกษาหารือได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่ดี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีม สีครีมหรือสีควันบุหรี่อันนี้จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้เรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรถ้าหากว่าท่านลงทุนวันนี้จะดีเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายท่านจะลงทุนอะไรจะมีกำไรและจะดีจะมีคนให้กำลังใจสนับสนุนท่านอีกมากมายการค้าขายก็จะขายดีได้กำไรที่งดงามในวันนี้การเงินจะมีเงินหมุนเวียนเข้าหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะมีรายรับสลับกับรายจ่ายในวันนี้คนรักคนใกล้วันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดสักนิดหนึ่งถ้าหากว่าพูดอะไรต้องระวังมีการจับผิดกันอยู่ในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวนั่นก็คือสีขาวสีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานเหมาะกับการค้าขายท่านจะขายอะไรจะขายดิบขายดีในวันนี้ในเรื่องของคู่รักคู่ครองวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเจอเนื้อคู่ก็ให้ท่านระวังอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ที่แท้จริงเขาอาจจะมาหลอกลวงหรืออาจจะมาหาผลประโยชน์ในตัวของเราเพราะฉะนั้นในท่านระวังในเรื่องของความรักในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่ดีนั่นก็คือ สีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภนั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้การงานถ้าหากท่านทำรวมกันหลายคนระวังจะมีความคิดเห็น ที่ไม่ตรงกัน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าท่านทำรวมกันหลายคนในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะได้หยิบทรัพย์จับเงินก้อนในวันนี้เงินนั้นจะหลั่งไหลเข้ามาท่าน หลายช่องทางในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงของวันนี้ระวังในช่วงตอนเย็นอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าอาจจะมีการเข้าใจผิดเกี่ยวกับในเรื่องของการงานจึงทำให้ท่านนั้นต้องทะเลาะกันได้ให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองจะเป็นสีที่มีโชคมีลาภในวันนี้ และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินก็อีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังอาจจะมีคนมาหลอกลวงพูดจาท่านเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองได้ถ้าหากว่าท่านหูเบาให้ท่าน หูหนักๆเข้าไว้ในวันนี้มิฉะนั้นท่านจะเสียเงินเสียทองได้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็เอาใจดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้สำหรับสีที่ติดเนื้อติดตัวสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ท่านจะได้ทำเรียกว่าทำแล้วมีชื่อเสียงงานที่ท่านทำจะเป็นงานที่ดีทำแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินจะมีรายรับสลับกับรายจ่ายในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าท่านคบกันวันนี้ท่านระวังการหลอกลวงหรืออาจจะมีการเปลี่ยนใจกันได้ ในวันข้างหน้าวันนี้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ให้ท่านระวังในเรื่องของการคบคนอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังไว้เพราะว่าเรารู้แต่เพียงหน้าไม่รู้ใจเขาเขาอาจจะคิดไม่ซื่อตรงกับเราก็เป็นไปได้ นี่ก็คือ ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงของท่านจนครบ7 วันในช่วงของวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี